เธอรักที่ตรงไหน เธอรัก
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
โถ่ไว้ คู่มั่นแล้วแท้ๆแต่ดันไปมีข่าวกับไอ้กรรมกรนั่น อย่างนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะ
คุณเป็นไงบ้างคะ
หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วอะแต่ว่าขอรอดูอาการอีกสัก2-3 วัน
ค่ะ
ป้าแล้ว ปิ่นมาพักยัง
ยังเลยค่ะ
เก็บให้หมดนะ อุ้ยมีนี่ด้วย แกไปเก็บห้องนู้น ครบหรือยัง
มาแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้วะ
ไม่มี
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้จะรีบไปไหนกันเนี่ยฮะ ฮะนี่ฉันบอกให้เก็บให้หมดตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเก็บเดี๋ยวนี้เลย
จ้ะจ้ะจ้ะเก็บเก็บเก็บ
มีอะไรกันจ๊ะป้า
อุ้ย เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีอะไรเลย
ใช่ไม่มีอะไรไม่มี
นี่ยุ่งนี่อีกแล้วนึงนี่ใส่ไม่มีใครแกมาหาถ้าคุณป้าเห็นเขา เห็นแล้ว
อะไรอะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วทำไมจะต้องทำลับๆล่อๆล่ะถ้าไม่มีก็
ไม่มีค่ะแค่หนังสือพิมพ์ค่ะ
หนังสือพิมพ์ มีอะไรมีข่าวอะไรเอามาให้ฉันดูสิ เอามาให้ฉันดู อ่ะ นี่ อะไรเนี่ย อะไรกันน่ะป้านี่อะไรกันเนี่ยฮะหนังสือพิมพ์มีข่าวอะไรทำไมฉันจะดูไม่ได้
ไม่มีค่ะคุณป่านไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะ
เอามานี่สิ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคุณป่านค่ะจริงค่ะคุณป่านค่ะไม่มีอะไร
บอกให้มา นี่ ทำฉันแสบมากนะนายหัสดิน ต่อไปนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวบ่ายๆเจอกันนะปิ่น
ได้เลยค่ะ
ไปไหนมา พี่ถามว่าไปไหนมา
พอดีปิ่นมีงานด่วนนะครับแต่รถเสียระหว่างทางก็เลยติดรถผมกลับมา
ฉันไม่ได้พูดกับคุณ
ปิ่นว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยว เธอจะยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นจนกว่าจะตอบคำถามพี่ว่าเมื่อคืนเธอไปไหนมาฮะพี่โทรศัพท์ไปหาก็ปิดโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เลยทั้งคืนน่ะ
เมื่อคืนน่ะปิ่นไปพัทยามาค่ะไม่อยากให้ใครกวนใจอ่ะปิ่นก็เลยปิดมือถือ พี่ป่านคะปิ่นขอตัวนะคะนี่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะปิ่นยังไม่ได้นอนเลยอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยง่วงก็ง่วงตัวก็เหนียวเหนียวอะค่ะ
ปิ่น เธอไม่คิดจะถามพี่สักคำเลยเหรอว่าพี่โทรตามหาเธอทำไม
ก็ได้ค่ะแล้วพี่ป่านโทรหาปิ่นทำไมล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องมายอกย้อนนะ ปุ่นเจ็บหนัก หมดสติเข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงก็ยังไม่รู้
อะไรนะพี่ป่านนี่น้องปุ่นเจ็บเหรอ
ใช่ ในขณะที่เธอกำลังไปหลงระเริงกับไอ้หมอนั่นไง เธอไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะปิ่น ทำไมเธอคิดถึงแต่ตัวเองอะ ทำไมเธอไม่คิดถึงพี่ทำไมเธอไม่คิดถึงน้องทำไมเธอไม่คิดถึงใครเลยอะ
พี่ป่านนี่ปิ่นเจ็บนะคะแล้วการที่ปุ่นไม่สบายอ่ะพี่ป่านจะมาพานใส่ปิ่นทำไมอ่ะปิ่นไม่ได้เป็นคนทำให้น้องเจ็บนะคะ
เดี๋ยว นี่มันชุดที่เธอใส่เมื่อคืนนี้นี่
ก็ใช่อะค่ะ อะไร อะไรพี่ป่าน
นี่
อะไรคะ
มันเสื้อผู้ชายนี่เสื้อของใคร
ก็คือปิ่น
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เธอนอนกับนายนิพิษเมื่อคืนนี้เนี่ยถึงได้กล้าเอาเสื้อเข้ามาใส่อย่างนี้อ่ะ
มันไม่ใช่
ไม่ต้องมาเถียงพี่ พี่ไม่นึกเลยนะว่า เธอจะเป็นได้ถึงขนาดนี้อ่ะ เธอเป็นนรเศรษฐเสรณีนะปิ่น ทำไมเธอถึงทำตัวเป็นผู้หญิงราคาถูกแบบนี้อ่ะ ฮะเธอจะให้พี่เอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนเหรอจะให้พี่ตอบคำถามคนอื่นเขาว่ายังไงอ่ะเวลาเขามาถามว่าทำไมน้องสาวพี่ถึงได้เลวแหลกขนาดนี้อ่ะ
พี่ก็ตอบเขาไปสิคะว่าปิ่นไม่ใช่น้องสาวอะ แล้วปิ่นก็จะเลิกใช้นรเศรษฐเสรณีอะ แล้วปิ่นก็จะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปอะ ปิ่นจะได้ไม่ต้องทำให้พี่ป่านอับอายแบบนี้ไงล่ะ ตามใจพี่ป่าน ต่อไปนี้ ปิ่นจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป พี่ป่านพอใจหรือยัง
ปิ่น ปิ่น
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวไปไหนกันหมด นี่ทำไมตรงนี้จ๊ะดากาแฟหนึ่งแก้วนะเหมือนเดิม
เด็กใหม่เหรอพี่น่ารักดีนะ
เด็กใหม่อะไรไม่ใช่
พาสาวมาค้างถึงที่แล้วคนในข่าวเขาไม่ว่าอะไรเหรอพี่
ใครจะว่าแล้วข่าวอะไร
โอ้โห มานี่เลยพี่มานี่เลยเนี่ยข่าวหน้าหนึ่งเลยนะจูบกลางงานเลย
นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ข่าวนี่เองเหรอ นี่บี้พี่จะบอกให้นะเว้ย จัดการนะผู้หญิงแสบอย่างหมอป่านเนี่ยนะมันต้องวิธีนี้ จะได้เข็ดแล้วก็เลิกพยศสักที
ดาถามจริงๆเหอะการที่พี่ไปจูบเขากลางงานแบบเนี้ยพี่คิดจะแต่งงานกับเขาจริง ๆ หรือเปล่าคะ
เปล่า
เอ้า แล้วพี่ไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะคะคุณ โอ้ยอย่าลืมสิคะว่าคุณหมอป่าเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะคะแล้วเขาก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วด้วย การที่พี่ไปจูบจูบจูบเขากลางงานแบบเนี้ยจะให้เขาเนี่ยเอาหน้าเนี่ยไปซุกไว้ที่ไหนล่ะคะ ป่าเนี้ยคุณหมอป่าเนี่ยไม่ต้องเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วหนีไปอยู่เมืองนอกแล้วเหรอคะ
อ้าวเฮ้ยยายดา ยายดา หรือว่าเราจะเล่นแรงเกินไปจริงๆ
ป่ารู้ไหม ว่าข่าวแบบนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือของโรงพยาบาลขนาดไหน
ทราบค่ะ ป่านก็กำลังพยายามแก้ไขมันอยู่นี่ไงคะ
แก้ไขอะ ไอ้ข่าวเช้าโชว์แบบนี้ยิ่งแก้ก็ยิ่งบานปลาย นี่พี่ว่านะวิธีที่จะหยุดข่าวแบบนี้ เราต้องแต่งงานกันทันที
แต่ป่านสัญญากับคุณพ่อไว้นะคะ ว่ารอให้ปุ่นกลับมาดูแลกิจการโรงพยาบาลนี้แทนป่านได้เมื่อไหร่เนี่ย ป่านถึงจะแต่งงาน
อะไรนะป่าน นี่ป่านจะให้ไอ้เด็ก อย่างปุ่น มาดูแลโรงพยาบาลเราอย่างนั้นเหรอ
พี่ไอซ์คะ ปุ่นไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ ปุ่นเรียนจบแพทย์ ได้เกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยระดับโลก ป่านเชื่อว่าปุ่นจะเป็นหมอที่มีความสามารถ แล้วก็สามารถนำชื่อเสียงมาสู่โรงพยาบาลเราได้
เหรอ <laughs> แต่ตอนนี้หมอปุ่นอกหัก นอนร้องไห้อยู่ในโรงพยาบาล รอพี่สาวมาซับน้ำตาให้ <laughs> ดูแลชีวิตตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วจะมาดูแลคนเป็นร้อยเป็นพันได้ไงปาน
พี่ไอซ์คะ ปุ่นเป็นน้องชายป่านนะคะ พูดอะไรก็เกรงใจป่านบ้างสิคะ
ก่อนแล้วที่ป่านจะยกมันขึ้นมาเหนือหัวพี่อะเกรงใจพี่บ้างไหมฮะ
โรงพยาบาลนี้มันเป็นของตระกูลนรเศรษฐเสรณีนะคะ ป่านจะยกโรงพยาบาลให้น้องเนี่ยมันผิดตรงไหนเหรอคะ
นี่ แล้วที่คิดว่าโรงพยาบาลนี้มันมีชื่อเสียงขึ้นมาได้เนี่ยเพราะใคร ลูกค้าที่เขามาใช้บริการน่ะเพราะเขาติดใจในฝีมือพี่ เรากำลังจะขยายกิจการไปต่างประเทศก็เพราะพี่ และก็กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เพราะพี่อีกเหมือนกัน ลำพังถ้าตัวป่านคนเดียว คิดว่าจะมีปัญญาทำได้ขนาดนี้เหรอฮะ
ป่านต้องเจอกับเรื่องร้ายๆมาทั้งคืน นอนก็ไม่ได้นอน แทนที่พี่ไอซ์จะปลอบโยนให้กำลังใจป่านเนี่ย พี่ไอซ์กลับมาทวงบุญคุณอะ ตกลงพี่ไอซ์เป็นแฟนป่านยังไงเหรอคะ
นี่อยู่ในบ้านจะก้าวร้าวพี่นะ
ป่านเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วนะคะ ว่าที่พี่ไอซ์อยากแต่งงานกับป่านเนี่ย เพราะพี่ไอซ์รักป่าน หรือว่าเพราะอยากได้โรงพยาบาลป่านกันแน่
ปาน
ป่านเคยคิดนะคะ ว่าเราอะรักกัน แต่วันนี้ป่านรู้แล้ว ว่า พี่ไอซ์ เป็นแค่คนแปลกหน้าสำหรับป่าน
ปาน กลับมานะปานปาน โถ่เว้ย
จะโทรไปขอโทษดีไหมนะ ถ้าโทรไปแล้วเขาด่าเราทำไงวะเนี่ย เอาวะโทรก็โทร
พี่ช้าง พี่ช้างค่ะพี่ช้าง เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะพี่ช้างพี่
เดี๋ยวก่อนดาหยุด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 ใจเย็นดาเกิดอะไรขึ้น
คือ
คุณหัสดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีอะไรเหรอครับ
ผมขอแจ้งข้อหาบุกรุกพยายามฆ่านายแพทย์ไอศูนย์ และหมิ่นประมาททำให้แพทย์หญิงพาริสานรเศรษฐเสรณีเสียชื่อเสียงขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่สน.ด้วยครับ
หมอปาน